ผู้เช่างงมากครับกฎหอพักสุดแปลกขู่ยึดเงินประกันห้องโกรธแค้นฝั่งตรงข้ามอะไรปานนั้นชาวเน็ตวิจารณ์หนักแบบนี้ก็ได้เหรอ Twitter ได้แชร์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าเมื่อคุณเปิดหอพักแต่ไม่ถูกกับฝั่งตรงข้ามโดยข้อความในเอกสารของหอพักระบุว่าห้ามซื้อสินค้าในมินิมาร์ทและร้านตรงข้ามตึกเด็ดขาดถ้าเห็นจะไม่คืนเงินประกันห้องภาพดังกล่าวกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตถึงความไม่เป็นธรรมกับผู้เช่าซึ่งทางหอพักออกกฎระเบียบที่ไม่เกี่ยวข้องกับการอยู่อาศัยหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเจ้าของหอมีสิทธิ์มาสั่งผู้เช่าขนาดนั้นเลยหรือเพราะเรื่องระหว่างเจ้าของหอพักกับตึกตรงข้ามผู้เช่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยดูเป็นการจำกัดสิทธิ์และก็เสรีภาพมากจนเกินไปเข้าข่ายข้อสัญญาไม่เป็นธรรมหลายความเห็นระบุว่าถ้าเจอกฎแบบนี้คงหาที่อยู่ใหม่ดีกว่าเพราะว่ามองเห็นปัญหาและทัศนคติของเจ้าของหอตั้งแต่ยังไม่เข้าพักขณะที่หลายคนมองว่าหอที่กล้าออกกฎแบบนี้แสดงว่าค่าเช่าต้องถูกหรือมีอะไรดึงดูดให้คนเช่ายอมทำตามกฎนี้ได้แน่ๆ